กุดจีขุดกุดจีหัวกุดจี
ขุดกุดจีครับ หัวกุดจีนะครับกุดจีขี้นะครับ กุดจีขี้ควายนะครับขี้ควาย
น้องสาวข่อยก็สิบอกให้แล้ว
บรรยากาศตอนเย็นๆครับ
อืม
ใกล้สิพ่อครัวแล้วครับ ขวยหนึ่งครับหนึ่งขวยหนึ่ง เออหนึ่งครับขวยหนึ่งครับ อือ ครับขวดสองขวยหนึ่งครับ อืด ตอนเย็นๆครับตอนเย็นๆ เลิกงานครับ
อยู่ในนี่ก็มีเว้ย
ยังนะครับ ครับได้แล้วครับ
อืม มันลงเลิกได้ตัวเนี่ย นี่ก็มีว่ะ เออสิ
ครับ
อยู่น้ำขี่ได้เลย อยู่ทั้งเทิงอยู่แล้ว
มันกินฉี่ป่ะครับ
อืม อยู่ทั้งเทิงอยู่ สิ มา แน่นอนอยู่ทั้งเทิงไง
บรรยากาศครับเด่นขี่ตอนเย็นตอนแรกครับ
บ่มี
สับตีนข่อยเด้อครับ
จะสิล่ะ ตกลงคู่บ่
ครับตัวมันเป็นจังสีด้วยครับตัวมันครับ
ไปแล้ว
กุดจีครับกุดจีครับกุดจีครับนาคือกุดจีป่ะครับ หนาของคนกับกุดจีเคลื่อนป่ะครับ
กุดกุจีกับกุจีหนาคือกันคือกัน
<laughs> รอรอปันกุจี
หมอผมกับป่าใส่มุเตขึ้นที่สีเดียนเนาะ
คุยเดียวนะครับคุยเดียวครับได้หลายเติบเลยครับ ขี่กล้วยกองเดียวครับ
ตัวนั้นอยู่เลยตัว
บ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้วครับ
จีอะไรไม่รู้ ไอ้นั่นมัน ขี้ควย จีขี้ควยนะครับ
อืม อืม
ตัวน้อยเอาอยู่
อืม
ตัวนี้ซับเห็นไอ้เงี้ย
ขี่แตกเลยบ่
ได้อยู่ได้อยู่ อืม
จากตัว
สอง
เล่นขี่ครับ ครับเจ้าของขี่ครับเจ้าของขี่ <laughs> คนขี่มันมันทรงบ่พอใจครับมันมองหน้าครับเมื่อกี้นี้
อืม
ยังล่ะครับ
โอ้ย
ไข่เต็มท้องเลย
ซับดาก
เอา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 
โอ้ย ไปควายที่ตัวไปทางนั้น ดากขาดเลย
ราชวังบ่ได้กิน
หวยเดียววันเบิดดูครับ ครับในพานไง หวยเดียวครับหวยเดียวครับ
ตัวสองตัว
ไปตัวนึง
ไก่สิได้พ่อขัวแล้วครับ ขัวแก้มน้ำปานะครับ ขัวแก้มน้ำปานะ หวยเดียวได้นี่ครับ <laughs> หวยเดียวครับ ครับ
โอ้ยแน่นอนวะ สามสาม
สามบ่ครับ
หนึ่งสาม
<laughs> อืมครับสาม
เออเออหมดครับ
คนคุยกับพิธีพิธันเสียเหลือเกินครับ
กูว่าที่มืดนี่จากอยู่
ขวยเดียวใกล้สิมืดแล้วครับ
มันเห็ดแห้งบ่ได้เด้มันสิตับมัน
เดี๋ยวอีกสองขวยมันครับ
กล้วยกับขี่กวางใหญ่เนาะ ดาบใหญ่เลยขี่กวางใหญ่
บรรยากาศยามเย็นครับ
เห็ดแห้งบ่ได้เด้
บรรยากาศยามเย็นครับ ครับเพิ่นกำลังอะไรพากันอะไรมั่วคอกแล้วครับครับ บรรยากาศยามเย็น
มันบ่ค่อยมีขี่เลยเนาะ
อะไร
น้ำแรงเนาะ
เออ
เอาตอนนั้นน้ำเศร้า
ผ่านหมันตะขี่ครับนี่ครับผ่านหมันขี่ครับ ผ่านจอยครับ
ต้องกูต้านเอาต้านเอาได้เด้นี่
เออบ่ได้ มันก็ตายเบิดตัวเนาะมันก็บ่ได้
นี่แหละครับว่าสิมาเก็บเห็ดกับมาพอขี่นี่แหละครับเพื่อน
<laughs> ได้กินของแซ่บเลยเหรอ
พอได้สัมผัสบรรยากาศนี้มาสิบกว่าปีแล้วครับ
สองทุ่มมันเสียแล้ววัน
ใจเย็นๆ
สิบกว่าปีครับบ่ได้กินกุจีนี่ครับมื้อนี้สิลองครับมันสิแซ่บบ่แซ่บ อยู่แถวบ้านเกิดบ่มีครับ
มื่อข่อยกุจีฮอดสารคาม
มาทำงานครับมาทำงานสารคามครับ เลยได้มาขวยกุจีครับ ขวยเดียวบ่ทันแล้วอยู่ครับเหลืออีกตั้งสองขวยครับครับสองขวย ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ นี่ครับผ่านจอยครับ
ของแซ่บ อยู่กับคนมัก <laughs> ของแซ่บอยู่กับคนมักก็ว่านี่แหละ
หาได้แต่มันเหนียวแน่มันหนีบ่เป็นคือบ้านบ่
โอ้ย
อาหารชั้นสูงอะกินมันเหรอครับไข่มดแดงมื้อนี้จะกินอาหารชั้นต่ำครับ ขัวกุดจี
แต่ตำบ่ตำแล้วได้ขูดเอาเนาะ
กับเซียนจอย ไปตีไก่เขาเอิ้นเซียนครับ กุดจีเขาเอิ้นพาน ครับ
ไปซอกหน่อยโคตร
กุดจีครับมึงครับ
มันอะไรมันมันมันสิซับตัวมัน
จีครับ มึงครับ ภาพก็บ่ค่อยชัดเนาะโทรศัพท์เด้
บ่เสร็จมาใส่กูเด้อ นี่ก็มือเอามือยุบใบใบเบิ่งไหม เอานิ้วเอามือยุบใบใบเบิ่ง
โอ้ยพี่พี่พี่
นั่นล่ะ ก็มือขวดขวดเอาก่อน
เอาเสยละ
หลายไป โอ้ได้หลายแล้วครับได้พ่อขัวเลยครับนี่ขวยเดียว คันบ่คำก้อนก็สิสองขวยก็สิได้ขวยหมดแล้วครับ ครับ
เจ้าของขี่มาเบิ่งอยู่ว่าหั่น ขี่ไว้ดีๆมาเล่นขี่
เจ้าของขี่มันไปเลยเจ้าของขี่มันครับเจ้าของขี่มัน
กลับบ้านแล้ว
มนุษย์โลกมันยังว่ามาเล่นขี่กูนะ บอกมนุษย์โลกมันยังมาเล่นขี่กูวะเนาะ โอ้ครับ โอ้ขาดเครื่อง ได้เดียวกูเดียว
สิได้ขวยขวยสองขวยสามมานี่ครับนี่เป็นยังสิ
ไม่ได้แม่ ไต่ไฟขวาหลุด
ตอนแรกก็สิไต่เอาครับตอนแรก มีสองขวยขี่ไหมเลยครับ ตอนแรกสิไต่เอาครับตอนแรก นี่ครับขวยหนึ่งขวยนี่ขวยเก่าแล้วครับ บ่ได้ครับขวยนี่เก่าแล้ว นี่ครับ นี่ขวยหนึ่งครับ นี่ครับสองขวยนี่ครับตอนแรกสิไต่ครับ ตอนแรกสิไต่เอา <laughs> บรรยากาศยามเย็น ใกล้สิแล้วไปนี่ครับ
ใจเย็นมันเอายาก ของเสียบมันเป็นสิละ
ครับลองรอติดตามขวยสองขวยสามนะครับเนาะ น้องครับกำลังขวยกุจีคือเก่าครับ ได้หลายไปครับ โอ้ได้หลายเติบแล้วครับ ได้พ่องครัวแล้วครับ ครับ ผ่านจอยกำลังใส่ยัง ขนาด อันนี้มันใครยังนี่ครับ โอ้ ใครยังครับพี่น้อง หมากอีหยังนี่ หมากน้ำบ่ครับ หมากน้ำนี่ก็มันยังได้ขวยกุจีครับ ครับ ไปขวยสองไปครับไปสิไปขวยสองไปนี่
เดี๋ยวแล้วไปไฟสองเอา
ครับผม ไปขวยสองพี่น้อง
ไฟสองเอา
ขวยนี่บ่คือเนาะวันนี้หลายเตือนแล้วเนาะ
แน่นอน
ขวยสองอยู่เลยพี่น้อง ครับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง แต่ก็มืดเนาะยามแลงก็คือมืดพี่น้องยามแลงมืดมืด บ่คือยามเว้นนี่พี่น้อง
จำเป็นอะไรดิ เรื่อง คำไม่คำหลุดเลย
ครับดูครับ นี่ครับขวยสองครับพี่น้อง เจ็บขี่เหรียญเลยครับ
เหลืองมือเหลืองใช่อะไรเลย
ลงลงกันมันมากินอันนี้แล้ว ไม่ยองกุจีนี่แล้ว
เนี่ยครับบนแดงไส้มันจะไม่กินกุจีป่ะครับ
อืม
โอ้มัน
ใจ
โอ้ครับดูครับมันไตครับพี่น้องมันไตครับ
มัน
กุจีครับดูครับมึงเนี่ย เห็นป่ะครับเห็นหัวกุจีป่ะครับครับมันไตเขา
ใจจุดเริ่มต้น
นี่แหละ
จุดโฟกัสตัวไหนครับ
นี่แหละเขานำอยู่แล้วนี่
ครับผ่านจอยสิ ไงให้เบิ่งครับไงขี่เบิ่งครับนี่ครับ เดี๋ยวเราสิซิมให้เบิ่งครับมันเสียบบ่เสียบ
โอ้ย
โอ้ครับพี่น้อง ครับแลนะครับเบิ่งครับ ได้ละ
ใจหมุนยำๆไปวะ
หมุนไปแล้วครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับ เห็นป่ะครับหมุนเขาแล้วครับ
หมดกับกัดก้นมาที่นี่ หมดยังไม่หลายเลย
อืมกิน
ผ่านจอยกับผ่านลันครับ เอามาแล้วไม่การดีๆครับประมาณสองทุ่มครับช่วงนี้ บ้านเคอร์ฟิวแล้วครับ
นี่เนาะ
ปึ๊บ เคอร์ฟิวเขาก็ยกเลิกแล้ว ครับเห็นไหมครับปุจีครับ
ปีลั่น
อืมโอเคใช่
ขี่กันพี่ อืม ลงดินเร็ว
ครับมันกำลังลงดินครับนะครับหมุนยุ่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 นอยู่ครับ ขวยขวยนี่ แล้วสิบ่ฮอดห้าทุ่มหมุนบ่ครับ ท่านจอยครับ
อันนี้ท่านในลงดินเนาะ
อืม
หัวกะทิหัวกะทิกิน
ผมก็มา
หัวกำลังกำลังกิน ยังยังอยู่ทั้งเทิง นี่วะ
ทุ่มบักจกขุดเอาขุดเอาเลยครับ
จกขุนกับว่ามันขัวแล้วเนาะ คนกันเนาะ โอ้โห
เสียงเอียงเหรอครับ
กับตันยิ้ม
เรื่อง
จับเจียงจับกลาง
จะว่ายังไง ก็จะว่ายังไง
จับ จับกลาง
ครับผมขอเบิ่งนะครับได้หลายไหมครับ โอ้ได้ขวดแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องอีสาน ฟิชชิ่งเลยนะครับเด้อ ในพ่อขวดแล้วครับ
ถ้าไม่อยู่
ขัวกุจีพี่น้อง
หัวจะไม่
โอ้ยเป็นแซ่บครับ
โอ้ย
ขัวจีครับ ดูครับ
หัว
พี่น้อง
แปะและแปะ หัวเต้
ดูครับนี่
นี่เลยเปลี่ยนไม่ได้ว่า
รสตำมะฮุ่งครับ ครับตำมะฮุ่งเข้ม ครับ
มาเดียว
นี่ครับฝีมือเสียบจอยครับเสียบจอยข้างในเนาะครับเนาะ นี่ก็มาเห็นงานหนางานครับจะมาพอกขวยกุจีเลยขัวครับ นี่แหละ เสียบจอยข้างในแหละครับเสียบจอยอ่ะ นี่ครับ นี่ครับอาชีพอาชีพหลักครับอาชีพหลัก
แม่นี่มันเหยียบตาย
เลือดฟ้าเลยนะครับ
เพื่อนนี่อยู่อยู่อยู่เป็นขวดนี่ดิ เห็นไหม เป็นกลางพวกปุ๊บ
เป็นเสียบป่ะครับ
สอง
หัวกุจีครับ
บัวทุกอย่างกุ้มเลย
ตำบักหุ่ง
คนบ่ได้ว่าเนาะแต่แต่ ว่ามันอยู่ งากวางเนาะ
นี่ครับเสียบเสียบกำลังไปล่องสิบเอ็ดไต่มาครับมึงกลับมาครับ ครับมากินน้ำแซ่บกันนะครับพี่น้องเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
กุจี